ปัจฉิมโอวาทของหลวงปู่มั่น ท่านหลวงตามหาบัวได้บันทึกไว้ดังนี้ ตอนสุดท้ายแห่งธรรมที่พอยึดได้ว่าเป็นปัจฉิมโอวาทนั้น ท่านมาลงเอยในสังขารธรรม เช่นเดียวกับพระปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่สงฆ์สาวกเวลาจะเสด็จปรินิพพาน หลวงปู่มั่นได้ยกเอาพระธรรมบทนั้นขึ้นแสดงว่า หันทธานิภิกขเว อามานตยามิโว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธรรมา สังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมกันเถิด อยังตถาคตัสสะ ปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า จากนั้นหลวงปู่ก็อธิบายต่อไป ใจความว่า คำว่าสังขารในพระปัจฉิมโอวาทนั้นเป็นยอดของพระธรรม พระองค์ทรงประมวลมาในคำว่าสังขารทั้งสิ้น แต่พระประสงค์ทรงมุ่งสังขารภายใน มากกว่าสังขารอื่นใดๆในขณะนั้น เพื่อเห็นความสำคัญของสังขารอันเป็นตัวสมุทัย เครื่องก่อกวนจิตใจให้หลงตาม ไม่สงบลงเป็นตัวของตัวได้ เมื่อพิจารณาสังขารคือความคิดปรุงของใจทั้งหยาบและละเอียด รู้ตลอดทั่วถึงแล้ว สังขารเหล่านั้นก็ดับ เมื่อสังขารดับใจก็หมดการก่อกวน แม้มีการคิดปรุงอยู่บ้าง ก็เป็นไปตามปกติของขันธ์ที่เรียกว่าขันธ์ล้วนๆ ไม่แผงขึ้นมาด้วยกิเลส ตัณหา อวิชชา ถ้าเปรียบกับการนอน ก็เป็นการนอนหลับอย่างสนิท ไม่มีการละเมอเพ้อฝันมาก่อกวนในเวลาหลับ ถ้าหมายถึงจิต ก็เป็นวูปสมูจิต เป็นจิตสงบ ไม่มีกิเลสนอกเหนืออยู่ภายใน จิตของพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งปวง เป็นจิตประเภทนี้ทั้งนั้น ท่านจึงไม่หลงไหลใฝ่ฝันหาอะไรกันอีก นับแต่ขณะจิตประเภทนี้ปรากฏขึ้น คำว่าสอุปาทิเสสนิพพานก็มีมาพร้อมกัน ความสิ้นกิเลสก็สิ้นไปในขณะเดียวกัน ความเป็นพระอรหันต์ก็เป็นขึ้นพร้อมในขณะเดียวกัน จึงเป็นธรรมอัศจรรย์ไม่มีอะไรเทียบได้ในโลกทั้งสาม ท่านหลวงปู่แสดงธรรมถึงจุดนี้ แล้วท่านก็หยุด นับแต่วันนั้นมาไม่ปรากฏว่าท่านได้แสดงธรรมที่ไหน เวลาใดอีกเลย จึงได้ยึดเอาว่าเป็นปัจฉิมโอวาท คือโอวาทหรือการแสดงธรรมครั้งสุดท้ายของหลวงปู่มั่น